สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้ ไปเดินเที่ยวช็อปกันจ้ะ เดินเที่ยวช็อป ดูซิว่าจะไปช็อปอะไรได้บ้างจ้า ก็ผ่านทางเดินนี่แหละจ้ะ เจอกล้วยหวีใหญ่มาก กล้วยเขาเรียกน่าจะเป็นกล้วยหักมุกมั้ง กล้วยนี้นะ หากินยากเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้ซื้อหรอกจ้ะ เนี่ยจ้ะ ปักเดินมาที่ ที่ตรงนี้จ้ะ ก็เดินชม อะไรต่ออะไร เสื้อผ้าบ้างอะไรบ้างนะ เดินชมไปเรื่อยๆ มาเดินเที่ยวช็อปกันจ้า เห็นสวยๆก็อดถ่ายไว้ไม่ได้จ้ะ นี่จ้ะขนมนมเนย ก็มีให้เลือกซื้อหาเยอะแยะหมดเลยจ้ะ ตรงนี้เขาก็จะมีแผนกผลไม้จ้ะทุกคน ผลไม้ก็หลากหลายมากเลย ผลไม้เยอะมาก มะม่วงอะไรไม่รู้นั่นน่ะ ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ ส้มเขาก็มีขายเต็มไปหมด ก็น่าจับจ่ายซื้อหาเนาะ ตรงนี้ก็เป็นแผนกผักจ้ะ ขายผัก ป้าก็เดินดูไปรอบๆเรื่อยๆจ้ะ มีครบ ครบทุกอย่างจ้ะ มาเดินช็อปกัน มาเดินช็อปกัน มาเดินดูนี่ละจ้ะ นี่ก็เป็นแผนกของสดนะนะ ก็จะมีปลา มีปลาหลายชนิดนะ วางขาย วางขายเต็มไปหมดเลยจ้า แผนกของสดจ้า ป้าก็เดินชมไปเรื่อยๆจ้า นี่หนวดหมึก อันนี้ก็เป็นปลา เป็นหอยนางรมใช่ไหม ทอดมันหรืออะไรก็เยอะแยะไปหมดแล้วจ้ะ มีปู มีเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ น่าซื้อน่าหามากเลย ตรงนี้ก็เป็นกุ้งเป็นหอย วางขาย อ่า แช่ไว้นะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ที่ป้ามาซื้อหม้อจ้ะ <laughs> อุ่นแกงจนไหม้ไปหลายใบแล้ว ต้องมาซื้อใหม่จ้ะ มัวแต่ดูอะไรเพลินๆ บางทีก็อุ่นแกงอุ่นอะไรไหม้ไปหมดจ้ะ <laughs> ป้าก็เดินลงมาแล้วจ้ะ ไม่ใช่เดินนะจ้ะเนี่ย บันไดเลื่อนจ้ะ ก็เลื่อนลงไปจ้า ลงไปด้านล่างนี่ก็จะมีเนี่ยจ้ะ ของกิน ของเปรี้ยวจ้ะเนี่ย ของเปรี้ยว เขาวางขายไว้ เดินออกมาแล้วจ้า กลับจ้า กลับ กลับจ้า รองเท้าจ้า รองเท้าแล้วก็กลับจ้า นี่บรรยากาศด้านหน้าจ้ะทุกคน เป็นช่วงเย็นใกล้จะมืดแล้วจ้ะ เราก็เริ่มเปิดไฟกันแล้ว เนี่ยจ้ะ เดินหิ้ว หิ้วของมาก็หนักหน่อย หน้ากากก็สองชั้นเลยจ้ะ มายืนตรงจุดนี้อีกจ้ะ จุดที่ว่าจะข้ามถนนไปอีกฝั่งนึงอะเนาะ เดินไปที่พักอะจ้ะ ใกล้ๆเนี่ยจ้ะ ตอนเย็นก็จะมีรถ วิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะเลยจ้ะ บรรยากาศท้องถนนก็รถติดบ้าง วิ่งไปบ้างอะไรเงี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ กลับมาถึงแล้วตรงนี้ก็เนี่ยจ้ะ จะมืดแล้ววันนี้อากาศหนาวมากเลยจ้ะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยวันสองวันนี้ ก็เดินเข้ามาด้านในแล้วจ้ะทุกคน ก็เนี่ยจ้ะ ถ่ายตามทางไปเรื่อยจ้ะ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วจ้า หลังจากที่ไปเดินเที่ยวช็อปจ้ะ มาตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่น สนามคนนั่งเล่นนี่แหละจ้ะ เขาจะมีครอบครัวพาลูกๆหลานๆมาเที่ยวนะ มาเล่นมาอะไรเงี้ย ข้างล่างตอน ตอนค่ำๆมาจ้ะ ป้าก็มานั่งเนี่ยจ้ะ นั่งพักเหนื่อยแล้วจ้ะ ได้ส้มมาถุงนึงจ้ะ ส้มแล้วก็หม้อหนึ่งใบจ้า มาแทนอัน อันเก่าจ้ะ อุ่นแกงไหม้ไปหมดแล้วจ้ะ ซื้อใหม่จ้ะ ต้องซื้อใหม่จ้ะ น่าจะได้น้ำยาเพื่อ กำจัดคราบนะเนาะ จัดคราบไขมัน แล้วก็ถุง ถุงดำไว้ใส่ขยะจ้ะ นี่บรรยากาศนี่ก็ใกล้จะมืด เขาก็เปิดไฟรอไว้เลยจ้ะ บรรยากาศด้านล่างนะจ๊ะเนี่ยก่อนจะขึ้นตึก ถ่ายไว้สักหน่อยจ้า ก็กลับมาแล้วจ้า กลับมาที่เดิมจ้า บรรยากาศช่วงเย็นช่วงใกล้ค่ำก็เนาะ ก็ดูสวยไปอีกแบบนึงจ้า ช่วงใกล้ค่ำส่วนมากตรงนี้เขาจะเปิดน้ำพุเอาไว้จ้ะ นี่ก็จะเป็นกล้วยไม้ ตรงทางออกจาก ที่พักอะจ้ะ กล้วยไม้นี่ก็ยังสดอยู่จ้ะ สียังสวยอยู่ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากๆจ้า ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมากจ้า มืดแล้วจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน บ๊ายบายจ้า ขอบคุณมากๆจ้า Thank you thank you.